มาช่วงนี้เดี๋ยวจะไม่มีเวลาซะ ยังไงวันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ สามร้อยหกสิบห้า วันกำลังจะผ่านไปในอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ก็เราสองคน พี่ชาญหวานเจี๊ยบ แล้วพี่ขิงอากาศดีๆ ขอให้น้องๆเพื่อนๆ
อืม
พี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่มาติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูเราสองคนตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เราเล่นโลกโซเชียลนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ตลอดเลย บางคนเข้ามาทุกคลิปเลย อย่างน้องแอม น้องกิ คือหลายคนอะนะคะหลายคนหลายคนอาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดแน่ๆนะคะ
หลายคนนะครับหลายคนหลายคน หลายคน
ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกคน มันคือกำลังใจนะสำหรับคอมเมนต์ในคลิปแต่ละ แต่ละคลิปเนี่ย พอเราโพสอะไรไปแล้วมี คำพูดดีๆให้กำลังใจกันเสมอมาตลอดต้องขอบคุณนะคะ
ใครใครที่ท้ออยู่ใครที่ท้ออยู่ก็อย่าท้อนะครับเดี๋ยวปีใหม่ก็ดีนะครับ
ใช่
แต่มันอยู่ที่เราด้วยนะนะครับตั้งใจทำดีไว้นะครับ
ค่ะ
ก็ปีใหม่ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับร่ำรวยคนที่ว่ามีน้ำใจกับเราด้วย
อืมใช
นะครับ
่
สวัสดีทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคร
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ พอัดีเอาแบบจับโทรศัพท์อยู่ปีนี้เนาะ
บ <laughs>
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ปีเก่าก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ปีนี้ แล้วก็ต้อนรับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ รวยๆๆไปพร้อมกัน
สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ นะไปกับปีเก่า
อืม
นะครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ
ใครจะเมียใหม่ก็วังๆด้วยเว้ย
<laughs>
Happy New เมีย นะครับหวานเจี๊ยบ
Happy New Year เหรอ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันปีหน้า เจอกันปีหน้า
<laughs>
ต้องขออภัยช่วงนี้อาจจะห่างหายไปนิดนึง แต่ทุกคนยังอยู่ในใจเสมอนะคะ รักนะ จุ๊บ จุ๊บ
Happy New เมียหวานเจี๊ยบ
ไหนเอาใหม่สิเขา Happy New Year ใหม่อีกทีดิ
Happy New เมียหวานเจี๊ยบ
นี่ <laughs> หวานเจี๊ยบ ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ บ๊ายบาย
สุขภาพแข็งแรงรวยๆ
สวัสดีค่ะ